ค่ายขั้นนะ
เออ
ต้องเร่งสูบพระเจ้าตาก
โอ้ค่ะ ถ้ามันไม่ขันก็ไม่ได้แดกแล้วไงนะ
เอาแต่ข้าวไปพอ
ชาเย็นใช่ไหมลูก
เป็นไปไม่ได้หรอกว่าจะไม่ขันอ่ะ
เอาแต่ข้าวไปพอ
เออ
ทุบมาข้าวมาแกงเลยไม่มีอะไรกินก็ไม่ต้องกิน จะไปอย่างงี้ไม่ค่อยเปลืองหรอก
ไปถึงนู่นสักสมมติว่าถ้าไปก็ เริ่มเดินทางกันสัก บ่าย 2ลงไปให้ถึงสัก
ขอบคุณครับ
4 โมงเย็นอ่ะแล้วก็ตั้งแคมป์
เออ เสไปเปล่าเส
ตั้งแคมป์แล้วก็
ต้องดูสถานการณ์ก่อนครับ
วางแผน พ่อปูหงปูหินนี่มีอยู่แล้ว
แก๊งนี้เขาเป็นแก๊งสำอางเขาไม่ชอบลำบากกันหรอก
เออ
ที่ยันหรือขึ้นไป
เดินนิดๆหน่อยๆก็บ่นกันแล้วไปเดินไกลๆนี่จะไหวบ่ หน้าตาแต่ละคนไม่น่าจะสำอางนะ
อืม
บ่นกันอยู่นั่นแหละ
เนี่ย
เมื่อยมั่งอะไรมั่งโอ้โหหน้าตายังกับจับกัง พี่โหน่งงี้ <laughs> หน้าตาไม่น่าปวดเมื่อยง่ายหรอก
ทำอะไรก็ไม่ทำนะ
เออ
แล้วรอบนี้ก็ขึ้นอีเต็นไป
ตอนนั้นเหมือนกันทักไลน์ไปถาม
ไม่ได้ไปนานแล้วเนาะ
เงียบปิ๊บไม่ตอบ
ไม่ได้ดูโทรศัพท์
สรุป สรุปไปถาม แถวนี้ถึงรู้ <laughs> เขารู้กันหมด
ของน้ำเซิร์น มันเป็นทางมันเป็นน้ำเซิร์นลงมา หัวแม่น้ำเซิร์นอะ น้ำมันสนามทรายนะ ถ้าลงไปฝั่งนู้นนะน่าสนอยู่ ทำกินเฉยๆน่ะได้กินอยู่แล้ว นิดๆหน่อยๆได้กินอยู่แล้ว ลงเบ็ดก็ได้กิน
คือมันออกแนวตั้งแคมป์อยู่แล้วแต่ว่า
สวัสดีครับ
ถ้าจะให้มันมีเรื่องมีราวก็ต้องวางแผนก่อนต้องรู้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
เออ
แต่ว่าอย่างไปที่เราไปที่
ครับ
ส่งเปื่อยอ่ะ
20
มันไม่ได้ไม่มีหัวเรื่องไง
เออเราไม่มีจุด
มันวางพล็อตเรื่องไม่ได้เป็นตอนเป็นตอนอ่ะ แต่ว่าที่ไปสารคามนี่ที่วางไว้หมดแล้วไง
วางแผนไว้แล้ว
เออว่าจะ ทำอะไรเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นตอนเป็นตอนไปอะ เวลาเรานำเสนอเราไม่ได้ตั้งหลักไงแต่ว่าเราวางไว้แล้วมันก็จะเป็นเรื่องต่อๆกันจะง่ายเวลาคนดูก็จะตามไง แต่ถ้ามันลอยๆเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างยากยาก ต้องรู้เบื้องต้นรู้คร่าวๆต้องมีข้อมูลด้วย ไม่งั้นอธิบายไม่ถูก
เดินก็ประมาณครึ่งชั่วโมงลงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องลงไป ลึกขนาดนั้นหรอก
ที่พักอ่ะไม่ต้องลงไปไกลแต่เวลาเราไปหากินน่ะมันไม่เหนื่อยกันหรอกมันก็ไปสนุกสนุกนี่แหละ
ที่พักจะพักอยู่ที่ไร่หรือว่าจะพักอยู่ที่ลำน้ำเลยล่ะ ลำน้ำนั้นน่าจะสนุกกว่า
ก็ต้องดูว่ามันตรงไหนมันเหมาะ
เพราะว่ามัน เป็น มันก็เหลียง เป็น ทรายก็มีเป็นถ้ำก็มี
ถ้ำก็มีกัน
เป็นโบกหินเออเป็นถ้ำเป็นน้ำตกก็มีเป็นเหวก็มี
อืม
มีหลายชั้น